อาร์มาเกดอนถือว่าเป็นภาพยนตร์ภัยพิบัติที่โด่งดังมากๆของผู้กำกับไมเคิลเบย์เนื่องจากเนื้อหาของมันทั้งสนุกและเร้าใจ ชนิดที่ว่าไม่จำเป็นต้องแคร์หลักการในความเป็นจริงมากนัก กับเรื่องราวของนักขุดเจาะที่ถูกส่งไปฝึกเป็นนักบินอวกาศ เพื่อที่จะได้ขึ้นไปทำลายอุกกาบาตที่กำลังจะมาชนโลก และก็แน่นอนว่าการที่ภาพยนตร์ไม่สนใจหรือแคร์หลักการทางวิทยาศาสตร์อะไรทั้งสิ้น ในจุดนี้เองมันก็ส่งผลให้อาร์มาเกดอนถูกองค์กรนาซาเอาภาพยนตร์ไปเปิดสอนนักบินฝึกหัด เพื่อคอยจับผิดข้อผิดพลาดของตัวละครในเรื่อง ที่ทำผิดกฎของการเดินทางในอวกาศและจุดที่ไม่สมจริงทั้งหมด ซึ่งนักเรียนของนาซาก็สามารถจับข้อผิดพลาดได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครั้งเลยทีเดียวตลอดทั้งเรื่อง แฮร์รี่ พอตเตอร์ คือหนึ่งในตัวละครที่โด่งดังมากๆในนิยายที่เป็นชื่อของเขา รวมไปถึงภาพยนตร์แฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จจนกลายเป็นที่รักของแฟนๆไปทั่วโลก แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นภาพจำของพ่อมดน้อยคนนี้ นอกจากแว่นตาทรงกลม รวมไปถึงเอกลักษณ์หลายๆอย่าง ก็คงจะเป็นแผลเป็นรูปสายฟ้าบนหน้าผากที่ถูกตีตราเอาไว้บนหน้าของตัวละครนี้มาตั้งแต่ภาคแรกแล้ว แล้วรู้หรือไม่ว่าตลอดช่วงการถ่ายทำของภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ทุกภาคที่กินเวลาไปเกือบสิบกว่าปี ทีมงานก็ต้องวาดรอยแผลดังกล่าว บนใบหน้าของนักแสดงอย่างแดเนียล เรดคลิฟขึ้นมาประมาณ ห้าพันหกร้อย ครั้งตลอดการถ่ายทำ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือบางครั้งแดเนียลมักจะขอลองวาดมันด้วยตัวเองก่อนจะถ่ายทำอยู่บ่อยๆอีกด้วย Dallas Buyers Club คือภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องจริงของชายที่ติดเอดส์จนชีวิตได้รับบทเรียนสำคัญในการช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนให้กลับมามีชีวิตในสังคมได้อีกครั้ง ซึ่งการเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยมของมันก็ส่งผลให้สองนักแสดงนำอย่างแมทธิว แมคคอนาเฮและจาเรต เลโต ที่คนหนึ่งยอมลดน้ำหนักแบบสุดตัว ส่วนอีกคนก็ยอมแต่งตัวเป็นสาวประเภทสอง สามารถคว้าออสการ์สาขานักแสดงนำชาย และสมทบชายไปครองได้แบบไร้ข้อกังขา แต่รู้หรือไม่ว่ามีสิ่งที่เจ๋งกว่านั้นอีกอย่าง ก็คืองบประมาณสำหรับฝ่ายแต่งหน้าในกองถ่ายของ Dallas Buyers Club กลับมีแค่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น แต่ก็กลับกลายเป็นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถคว้ารางวัลออสการ์สาขาแต่งหน้าและทำผมยอดเยี่ยมไปครองซะได้ นี่จึงเป็นภาพยนตร์ที่ใช้งบตรงส่วนนี้น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยฝีมือของทีมงานอย่างแท้จริง Gone Girl คือภาพยนตร์ทริลเลอร์ดราม่าที่เป็นผลงานของผู้กำกับสุดเฮียบอย่างเดวิดฟินเชอร์ แถมยังมีพระเอกสุดติสท์อย่างเบนเอฟเฟล็กเข้ามารับบทนำในเรื่องอีกต่างหากปัญหาในกองถ่ายจึงย่อมอุบัติขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ทันที โดยหนึ่งในความขัดแย้งที่หนักถึงขนาดที่ว่าทีมงานต้องยกกองไปถึง สี่ วัน ก็เกิดขึ้นเนื่องจากเบนเอฟเฟล็กปฏิเสธที่จะสวมหมวกของทีมเบสบอลนิวยอร์กยังกี้เข้าฉากเพราะเขาไม่ได้เชียร์ทีมนี้ และเขาจะไม่ยอมให้การ tie-in นี้ทำให้ทีมนิวยอร์กยังกี้เป็นที่นิยมมากขึ้น แต่ท้ายที่สุดความขัดแย้งก็จบลงด้วยการที่ฟินเชอร์ ยอมให้เบนสวมหมวกของทีมนิวยอร์กเมทส์แทน เซเว่นถือว่าเป็นภาพยนตร์แนว thriller สืบหาฆาตกรที่สร้างภาพจำของนักแสดงอย่างแบรดพิตต์ซึ่งรับบทเป็นนักสืบเมล ผู้ได้รับบาดเจ็บที่แขนจนต้องสวมเฝือกในเรื่อง และเล่นเป็นคู่หูกับนักแสดงอย่างมอร์แกนฟรีแมนที่มาเล่นเป็นนักสืบสุดเก๋าอย่างซัมเมอร์เซตได้แบบลงตัวสุดๆ แต่สิ่งที่สมบทบาทมากๆสำหรับแบรดพิตต์ก็คือแขนที่ได้รับบาดเจ็บของเขา มันดันเกิดขึ้นในฉากที่นักสืบเมลต้องออกไปตามล่าคนร้ายท่ามกลางสายฝนพอดี และแบรดพิตต์ก็ดันได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในฉากจนเลือดโชกจริงๆ เขาต้องใส่เฝือกที่แขนเอาไว้ ซึ่งจุดที่พีคก็คือเหตุการณ์นี้ มันดันไปตรงกับบทที่ตัวละคร จะต้องได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์นี้แบบพอดีเป๊ะ ฉากที่เหลือในภาพยนตร์ เราจึงได้เห็นแบรดพิตต์หอบแขนที่เจ็บอยู่จริงๆ แสดงต่อไปเรื่อยๆจนจบ The Hateful Eight ในปี สองพันสิบห้า คือผลงานการกำกับภาพยนตร์แนวคาวบอยเวสเทิร์นยุคอดีตเรื่องที่ สอง ของเควนติน ตารันติโน หลังจากที่เขาเคยสร้าง Django Unchained จนประสบความสำเร็จมาแล้วในปี สองพันสิบสอง และแม้ว่าเรื่องทั้งเรื่องจะดำเนินโดยตัวละครไม่กี่คนในบ้านหลังเดียว แต่เควนตินก็ยอมทุ่มเทเนรมิตฉากทั้งหมดให้กลับไปอยู่ในยุคสงครามกลางเมืองของอเมริกาให้มากที่สุดตามสไตล์ของเขา แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อในซีนที่นักแสดงสาวอย่างเจนนิเฟอร์เจสันลีที่รับบทเป็นโจรสุดโหดอย่างเดซี่เดอร์มากูกำลังนั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงอยู่นั้น ตามบทแล้วเคิร์ตรัสเซลที่รับบทเป็นนักล่าค่าหัวอย่างจอห์นจะต้องเอากีตาร์ราคาถูกที่เป็น prop อีกตัวไปทุบทิ้งต่อหน้าเธอ แต่ทางเคิร์ตรัสเซลกลับเผลอไปหยิบกีตาร์โปร่งมาตินรุ่นคลาสสิกของจริงจากพิพิธภัณฑ์ ซึ่งมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ที่ทีมงานยืมมาเป็น prop แถมยังมีมูลค่า สี่หมื่น เหรียญหรือราวๆ สอง ล้านบาทมาทุบทิ้งลงไปแทนซะอย่างนั้น นั่นเลยทำให้ฉากที่เจนนิเฟอร์เจสันลีตกใจ จึงมาจาก reaction จริงๆ ที่ตัวเคิร์ตรัสเซลหยิบกีตาร์ผิดตัวเป็นตัวที่มีราคาสูงไปทำลายทิ้ง ส่วนทีมงานและตัวเควนตินก็แทบจะกุมขมับกันไปตามระเบียบ แม้ว่า Cabin in the Woods จะเป็นสุดยอดภาพยนตร์สยองขวัญที่สามารถทำให้เราตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่อง รวมไปถึงมีฉากเซอร์ไพรส์สุดพีคจำนวนมาก แต่หนึ่งในฉากที่ผู้ชมคงจะรู้สึกอึ้งกับความกล้าของนักแสดง ก็คงจะเป็นฉากที่นักแสดงสาว อย่างแอนนาฮัตชิสัน ในบทจูน ลงทุนเข้าไปจูบแลกลิ้นกับหัวสตัฟหมาป่าในกระท่อม แถมเธอยังจูบซะสมจริง จนทำให้บางคนรู้สึกขนลุกสุดๆ แต่ในเบื้องหลังจริง ๆ แล้วทีมงานก็ได้เอาน้ำตาลไปโรยเอาไว้ที่ลิ้นของหัวหมาป่า เพื่อที่หัวจะได้ดูเหมือนมีฝุ่น และมันจะช่วยให้นักแสดงสาว สามารถทนจูบแลกลิ้นต่อไปได้โดยไม่ทรมานมากกว่านี้ ในภาพยนตร์เรื่องไททานิกที่เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แม้ว่าเนื้อหาของมันจะมีฉากระดับ iconic จำนวนมาก ที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกประทับใจ และตราตรึงกับเรื่องราวอันสุดยอดของมัน แต่หนึ่งในฉากที่ผู้ชมน่าจะจดจำได้ดีที่สุด ก็คงจะเป็นฉากที่โรสตัดสินใจที่จะเปลือยกายของตัวเอง ให้แจ็คสเก็ตภาพนูดของเธอออกมา โดยในเบื้องหลังที่น่าสนใจนั้น ทางนักแสดงที่รับบทเป็นโรสอย่างเคทวินเลตก็ได้ตัดสินใจพาลีโอนาร์โด ดิแคปริโอที่รับบทเป็นแจ็คไปอยู่ด้วยกันแบบ สอง ต่อ สอง ก่อนจะเปลือยกายให้ดูต่อหน้าทันที เพื่อที่ลีโอนาร์โดจะได้ไม่รู้สึกเกรงในตอนเข้าฉาก ส่วนเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่อง ก็คือภาพสเก็ตดังกล่าว มันก็มาจากฝีมือการวาดภาพของผู้กำกับอย่างเจมส์คาเมรอนนั่นเอง American Psycho คือภาพยนตร์ในตำนานที่นักแสดงอย่างคริสเตียนเบลเคยฝากวิธีการแสดงอันยอดเยี่ยมเอาไว้ กับการรับบทเป็นชายโรคจิตที่ชื่นชอบการฆ่าคนเป็นชีวิตจิตใจสุดๆ แถมบทบาทของเขายังเต็มไปด้วยอารมณ์สุดเลือดเย็นที่คาดเดาได้ยากมากๆ แต่รู้หรือไม่ว่าแรงบันดาลใจของคริสเตียนเบลในการแสดง มันกลับไม่ได้มาจากฆาตกรต่อเนื่องในชีวิตจริง หรือคาแรคเตอร์ฆาตกรจากภาพยนตร์คลาสสิก เพราะอันที่จริงแล้ว มันดันมาจากนักแสดงชื่อดังอย่างทอมครูซต่างหากโดยคริสเตียนเบลก็ได้เอ่ยออกมา ว่าเขาจำได้ดีตอนที่ทอมครูซไปออกรายการของเดวิดเลเทอร์แมนและเขาก็สังเกตเห็นว่าทอมครูซนั้น มีท่าทีการแสดงออกทางใบหน้าที่โกหกกับความรู้สึกข้างในมากๆ ราวกับว่ากำลังเก็บซ่อนอะไรไว้อยู่เหมือนกับคนโรคจิต คริสเตียนเบลจึงจดจำมันมาใช้ในการรับบทของตัวเองมาซะเลย บทตำรวจเหล็กโรโบคอปถือว่าเป็นบทบาทที่ดีที่สุดตลอดการแสดงในชีวิตของนักแสดงวัย เจ็ดสิบห้า ปี อย่างปีเตอร์เวลเลอร์แล้ว เพราะมันคือบทที่ทำให้เขากลายเป็น iconic hero จากยุค แปดสิบ ก่อนจะกลายเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ผู้ชมยุคนั้นลืมไม่ลง แต่รู้หรือไม่ว่าที่ปีเตอร์เวลเลอร์ได้รับบทโรโบคอปมา มันก็มาจากปากของเขาล้วนๆ เพราะในตอนแรก บทเกือบจะตกไปอยู่ในมือของอาร์โนชวาสเนเกอร์กับรูทเกอร์ฮาวเวอร์แล้ว แต่ท้ายที่สุดก็เป็นปีเตอร์เวลเลอร์ที่ได้รับบทนี้ไป หลังจากที่ผู้กำกับอย่างพอลเวอร์โฮเวนได้เห็นเขาในภาพยนตร์เรื่อง The Adventures of Buckaroo Banzai Across the Eighth Dimension ซึ่งเวลเลอร์ได้รับบทบาทนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าปากของเขาสวย และความจริงที่ว่าเขาสามารถถ่ายทอดอารมณ์ด้วยกรามของเขาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เพราะบทบาทโรโบคอป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่อง ตัวนักแสดงจะต้องสวมหน้ากากที่เห็นแค่ปากเท่านั้น แน่นอนว่าสำหรับ The Godfather ที่เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เรื่องราวหลาย ๆ อย่างของมันก็ยังคงถูกกล่าวขานออกมาเป็นตำนานไม่จบไม่สิ้นถึงทุกวันนี้อยู่ดี เพราะนอกจากมันจะเป็นภาพยนตร์ในยุค เจ็ดสิบ อันทรงคุณค่าแล้ว มันก็ยังเป็นภาพยนตร์ที่สะท้อนชีวิตของมาเฟียอิตาลีในอเมริกาออกมาได้สมจริงมาก ๆ และก็แน่นอนว่าความดิบเถื่อนในภาพยนตร์ มันก็ยังลามมาในเบื้องหลังของกองถ่ายแบบไม่น่าเชื่อ เพราะในฉากที่ตัวละครผู้กำกับแจ็ควอลฟซึ่งบังอาจปฏิเสธข้อเสนอของตัวละครดอนวีโตกำลังนอนพักผ่อนอยู่ในบ้านสุดหรู ก่อนที่จะได้พบว่าม้าของเขาถูกคนของดอนวีโตมาตัดทิ้งออกไปแล้วนั้น ในฉากนี้เองทีมงานจะต้องเตรียมหัวม้าปลอมมาวางไว้ในเตียง เพื่อให้แจ็ควอลที่รับบทโดยจอห์นมาเล่แสดงอาการตกใจออกมา แต่ผู้กำกับฟรานซิสฟอร์ดคอปโปลาก็ได้ตัดสินใจเอาหัวม้าจริง ๆ ไปวางไว้ จนเราได้เห็นจอห์นมาเล่โวยวายเป็นบ้าเป็นหลังจนฉากดังกล่าวมันออกมาสมจริงมากๆ เนื่องจากตัวนักแสดงเองก็ตกใจจริง ๆ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบทของแอนแฮทเวย์ใน The Devil Wears Prada คือบทระดับสุดยอดที่ทำให้เธอมีผลงานขึ้นหิ้งให้แฟน ๆ ได้จดจำเอาไว้ แต่รู้หรือไม่ว่ากว่าเธอจะมารับบทนี้ได้ ความอดทนก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เหมือนกัน เพราะแอนแฮทเวย์ต้องรอคิวถึง สาม คิว ต่อจากนักแสดงที่เป็นตัวเลือกอันดับต้น ๆ อย่างเช่นราเชลแม็กอดัมที่ปฏิเสธบทนี้ไป สาม ครั้งถ้วนๆจนในที่สุดเธอก็ได้โอกาสทองครั้งนั้น และทำมันออกมาได้ดีมากๆ Jaws จากปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คือภาพยนตร์ระดับคลาสสิกของสตีเวนสปิลเบิร์กที่ก็แน่นอนว่าฉลามในเรื่องนั้น ก็คือตัวชูโรงที่สำคัญมากๆแบบไม่ต้องสงสัย แต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วฉลามตัวร้ายที่ปรากฏออกมาในเรื่อง มันก็มีชื่อที่ถูกใช้เรียกเหมือนกัน แม้ว่ามันจะไม่ใช่ชื่อของจริงที่ถูกใช้เรียกในภาพยนตร์ก็ตาม โดยชื่อที่สปิลเบิร์กตั้งให้มันนั้นก็คือบรูซนั่นเอง แม้ว่าแฟรนไชส์ภาพยนตร์อย่าง Back to the Future จะประสบความสำเร็จในยุค แปดสิบ จนนักแสดงอย่างไมเคิล เจ ฟ็อกซ์สามารถแจ้งเกิดในบทมาร์ตี้แม็กฟลายและกลายเป็นตัวละครไอคอนิกในตำนานไปแล้ว แต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆ แล้วบทบาทนี้ได้ถูกนักแสดงอีกคน อย่างอีริก สโตนเข้ามาแสดงก่อนหน้านี้ แถมยังถ่ายทำฉากต่างๆ ไปประมาณหนึ่งแล้วด้วย แต่เนื่องจากปัญหาในกองถ่ายของนักแสดงคนนี้ที่ไม่สามารถเข้ากับทีมงานได้ รวมไปถึงไม่สามารถแสดงบทบาทออกมาได้ตามที่ผู้กำกับต้องการ ทางอีริก สโตนก็ได้ถูกเชิญให้ออกจากกองถ่ายไป ก่อนที่ไมเคิล เจ ฟ็อกซ์จะได้เข้ามาแสดงแทน และถ่ายฉากต่างๆ ใหม่ตั้งแต่แรกทั้งหมด แม้ว่าผลงานอย่าง King Richard จะสร้างทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวในเวลาเดียวกันให้กับอาชีพของวิลสมิธแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่องราวระหว่างการถ่ายทำมันมีความพิเศษบางอย่างถูกเผยออกมาจริงๆ เนื่องจากนักแสดงอย่างซานิยาซิดนีย์ที่ถนัดซ้ายและไม่เคยเล่นเทนนิสมาก่อน แต่จะต้องมารับบทวีนัสวิลเลียมที่ถนัดขวาและเล่นเทนนิสด้วยมือข้างนั้นได้เก่งมากๆ เธอจึงต้องทุ่มเทซ้อมอย่างหนักทั้งอาทิตย์และยังต้องทุ่มให้กับการนั่งดูวิดีโอการแข่งขัน ทั้ง ยู เอส Open และวิมเบิลดันของวิลเลียมอีกเป็นชั่วโมงชั่วโมงตลอดทั้งวัน ทางวิลสมิธจึงใจดีทุ่มเงินค่าตัวของตัวเองออกมาให้ประมาณ สี่สิบ ล้านเหรียญเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายเหล่านี้ให้ และจะได้ทำให้ทีมงานที่เกี่ยวข้อง มีกำลังใจทำงานต่อแบบยาวๆ